อ่ะยิ้มทำท่าเจ้าหญิงค่ะทำท่าตลกเออนี่แม่ทำแบบฟ้าได้แล้ว
แคมุนทำอะไรคะ
ถ่ายรูปค่ะ
เราไม่งอปลาเรแคมูลบอก
เราไม่งอแล้วเพราะว่าเรามีกล้องยี่ห้อเดียวกับป๊าเลยเป็น อี โอ เอส เหมือนกันถ่ายง่ายเหมือนมือถือแต่ว่าเก่งกว่ามือถือ
เปิดปุ๊บปุ๊บถ่ายถ่ายสวยทุกรูปคือของป๊าป๊าคุณแม่บอกว่า
ใช่ไหม
ภาพมึงมัวภาพมึงแสงจ้าเกินเลยเนี่ยเพราะว่าตลอด
คุณแม่ถ่ายไม่เป็นเด็กจิ๋ว
ใช่คือกล้องป๊ามันดีกว่ากล้องแม่จริงมันเป็นกล้องโปร
คือมันดีกว่าจริงๆแต่
แต่มันต้องเก่งด้วยใช่ไหมมันต้องถ่ายเป็นมันต้องรู้จักปรับไอ
ก็ไปฝึก
คือมันเหมือนตะ
ฝึกถ่ายสิคะ
คือมันต้องเป็นตะกล้องอะค่ะมันคือตะกล้องเออแบบ
มันไม่ต้องเป็นตากล้องแม่ไม่ใช่เป็นตากล้องค่ะ
แม่มุดขาพิมพ์ขายมั่งค่ะ
ได้ค่ะคือจะบอกว่าง่ายเด็กน้องพิมพ์ก็ถ่ายได้แต่น้องพิมพ์ต้องดูแลกล้องคุณแม่ดีๆนะคะ
อ่าแค่มุดขา เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่มูไปนั่งชิงช้าตรงนั้น
นั่งชิงช้ามันจะกลายไปเอาตรงนี้ก็ได้ค่ะนะอ่ะคุณแม่ขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแค่มูทำ เดี๋ยวแค่มูทำท่าอย่างนี้
ทำท่าหมุนแล้วหันไปมองกล้องอ่ะได้
เอ๊ะ นี่ ตัวทางซ้ายค่ะ
ค่ะแล้ว
จับราว
จับราวค่ะ
แล้วก็ทำท่าคิดบวกเลขอย่างนี้มือมือนึงมือนึงจับราวแล้วมือหนึ่งก็ทำอย่างนี้
ทำท่าอะไรนะลูก ทำอย่างนี้
เต้นหน้านะคะห้ามหันตัวมา
นี่คำสั่งนี้คุ้นๆนะคะอันนี้ซิงก์กับมือถือเอารูปขึ้น
ค่ะนี่พี่ขอถ่าย
อินสตาแกรมได้เลยนะไม่ต้องแบบว่าถ่ายมือถือแล้วมันจะมืดใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายยากก่อน
ต้องรอป๊ามาปรับให้ใช่ไหม
กล้องนี้ก็ได้คุณแม่
กล้องป๊าก็กล้องป๊ามันยากบอกแล้วของป๊าถ่ายเป็นรอด้วยต้องเอามาปรับแสงสีอะไรด้วย
เด็กจิ๋วเพลินเลยนะคะ
ใช่เขาชอบมากมันง่ายเอาบ้าเอาบ้า
ที่สำคัญนะคะได้ด้วยเลย
อ๋อเซลฟี่เซลฟี่ใช่แล้วเซลฟี่ได้ด้วยมาคู่กันคู่กันสูงไปสูงไปสอง
แค่หมดอัพลงเฟซบุ๊กไอจีเลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ดูผลงานหน่อยสิคะ
เดี๋ยวนะคะดูผลงานนะคะนี่สวยเปล่าสวยเปล่า
คุณแม่ค่ะเราอย่างนี้เราถ่ายวิดีโอเหมือนกล้องป๊าป๊าได้ไหม
ได้ค่ะอันนี้ถ่ายแล้วเป็น Full เอช ดี ด้วยคือละเอียดเหมือนกล้องป๊าป๊าเลยแล้วก็เอาขึ้น YouTube ได้ด้วยมาแล้วนี่ไงน้องพิมพ์น้องพิมพ์มาดูแล้วรูปที่เราถ่ายกันเมื่อกี้มาอยู่ในมือถือคุณแม่หมดแล้วเดี๋ยวเราอัพรูปนี้ลง Instagram เราเอาเซฟมาไว้ที่มือถือเราก่อนอ่าแล้วไปที่ ไอ จี ฟรึดฟรึด ไอ จี นี่เอารูปนี้เลยเดี๋ยว
เขียนว่าวันนี้
วันนี้อะไรคะ
วันนี้พาเด็กจิ๋วมาเที่ยวสวนรถไฟมาฉลองวันเกิด
นี่สำเร็จแล้วนะคะขึ้น Instagram แล้วเห็นเปล่า Dek jew Chill Out เมื่อกี้รูปที่เราถ่ายกันแล้วคุณแม่ก็ลิงก์จาก Instagram ไปที่ Facebook ด้วยฉะนั้นจะมีรูปอีกรูปหนึ่งเหมือนกันที่ Facebook นี่ นี่ไงนี่ใน Facebook
โอ้ยเด็กจิ๋วค่ะเด็กจิ๋ว
โอ้โห ท่านี้เลยเหรอคะ คือท่าคุณแม่ไม่เท่าไหร่นะดูขอให้ดูค่าตาท่าตากล้องนิดนึง ตากล้องนี่นี่ถ่ายแม่หรือถ่ายต้นไม้คะเนี่ย
ต้นไม้กันแป๊บนึง
อ้าวแล้วให้แม่โพสทำไม
โอเคอ่ะเดี๋ยวหมุนลงไปข้างบนค่ะ
บนไหนอะคะ
ไปข้างบนนี้
ทำท่าจะกระโดดลงไป จริงเหรอคะ
ทำให้แบบนี้แหละแต่ทำ
โอ้เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นลูก
แต่แต่เท้าเนี้ยอยู่กับพื้นนี้
อ่าอ่าอ๋อทำท่าเหมือนจะโดดลงไป
นี้
อย่างเงี้ยเหรอคะ เออตากล้องค่ะเดี๋ยวหนูจะสไลเดอร์ลงไปหรือเปล่า ทำไมมันต้องมุมอย่างนี้อะคะเดี๋ยวจะขอดูผลงานนะคะว่าท่ายากขนาดนี้รูปเป็นยังไงคะ นี่น้อง Prim คะนอกจากว่าถ่ายแบบป๊าป๊าได้แล้วนะเราใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยฟิลเตอร์คืออะไรรู้ไหมคะ ถ่ายแล้วเหมือนเป็นภาพระบายสีน้ำถ่ายแล้วเหมือนเป็นภาพ soft soft เบลอๆ hipster hipster อ่ะลองดูเลยดีกว่าฮิปสเตอร์ เออ
อย่างนี้
ภาพแนวฮิปสเตอร์ของ Prim ดูนะ ตลกมาก
ไมโครดอนฮะ
แบบเขาทำหน้านิ่งๆอ่ะเวลาถ่ายรูปฮิปสเตอร์ก็ต้องทำแบบคล้ายๆแบบเนี้ย
เด็กจิ๋วถ่ายอะไรคะ
ไข่นกค่ะ
มีนกด้วยเหรอคะ
เมื่อกี้หนูเห็นอีกาบินเต็มเลย น้ำจะถ่ายใบไม้ดูนะคะอ้าเราไม่ต้องเราใช้สุ่มเอาก็ได้ ถ่ายใบไม้มัน